สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิดครับวันนี้ก็ได้น้อมนำสิ่งดีๆเหมือนเดิมละครับนำมาฝากกัน ช่วงต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องราวของโคลงโลกนิตินะหรือบางทีก็เรียกโคลงโลกนิติ แต่อ่านจริงๆอ่านโคลงโลกนิติ ผู้ที่แต่งก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศร โคลงโลกนิตินี่ถ้าย้อนกลับไปจริงๆต้นฉบับหมายถึงว่าที่เป็นร้อยแก้วก่อนจะมาเป็นร้อยกรองที่สมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศร ท่านเอามาแปลงให้เป็น บทกลอนนี้ก็น่าจะนะฮะมาจากอินเดียมาจากจานักยะซึ่งเป็นกุนซือสมัย พระเจ้าพินทุสารหรือพระเจ้า พ่อของพระเจ้าพินทุสารนะปู่ของพระเจ้าอโศกมหาราชนะ พระพระเจ้าจันทรคุปต์ สมัยนั้นนะฮะก็น่าจะเป็นในสมัยนั้นแล้วก็ จานักยะนี่ก็คือขงเบ้งขงเบ้งของอินเดียนั่นแหละเป็นข้อให้ข้อคิดอะไรต่างๆเหล่านี้นะเป็นกุนซือของพระเจ้าจันทรคุปต์นะเพราะฉะนั้นเรื่องโคลงโลกนิติเนี่ยเหมือนกับอะไร หลัก นิติแปลว่ากฎหมายการดำเนินชีวิตเนี่ยโลกนิติก็แปลว่าการดำเนินชีวิตนะเพราะฉะนั้นหลักในการดำเนินชีวิตเนี่ยมีเยอะนะครับแต่จะคัดเอามาพอที่จะเอามาเล่าสู่กันฟังได้มีประโยชน์มากเลยล่ะครับผมได้เอาไปออกในรายการวิทยุก็ออกไปทิ้งแล้วแล้วก็ในรายการทีวีก็ออกไปเป็นเดือนๆนะครับ เพราะฉะนั้นฟังแล้วก็พินิจพิจารณาเขาก็สอนพื้นๆไม่ได้สูงไม่ได้ต่ำไม่ได้อะไรมากเพียงแต่ว่าในการดำเนินชีวิตเนี่ยควรจะเป็นอย่างไร อันนี้เรามาดูกันนะครับ รักกันอยู่ขอบฟ้าขาวเขียวเสมือนอยู่หอแห่งเดียวร่วมห้อง ชังกันบ่อแลเหลียวตาต่อกันนาเหมือนขอบฟ้ามาป้องป่าไม้มาบัง เห็นไหมครับ คุ้นๆไหมครับท่านก็เคยได้ฟังเพลงเขาเอาไปร้องนิดเดียวเขาก็ขยายได้เยอะ อันนี้แค่วรรคแรกและบทแรกเนี่ยสำคัญนะฮะรักกันอยู่ขอบฟ้าขาวเขียวคือไกลเลยนะครับอาจจะอยู่อเมริกาอยู่ยุโรปแล้วเราอยู่เมืองไทยเสมออยู่หอแห่งเดียวร่วมห้องก็เหมือนก็อยู่ใกล้ รักกันเนี่ยไกลก็เหมือนใกล้ ชังกันบ่อแลเหลียวตาต่อกันนะ โกรธกันเนี่ยตาต่อตาต่อตาหรือว่าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย หลังพิงกันบ้านติดกันหรืออะไรเนี่ยอยู่ใกล้ๆยังไม่คุยกันเลยอันนี้ชังกันบ่อแลเหลียวเพราะชังกันบ่อแลเหลียวบ่อก็แปลว่าไม่นะ ไม่แลไม่เหลียว กันไม่สนใจใยดีกันอะไรคนเหมือนคนไม่ถูกกันชังกันนี่แหละ เหมือนขอบฟ้ามาป้องป่าไม้มาบัง ขอบฟ้ามาป้อง มีเมฆหมอกมาบังป่าไม้มาบังไว้ มันเหมือนไงเขาบอกเหมือนเนี่ยเสมือนมีอะไรมาบังไว้ไม่ให้เราคุยกันอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือความจริงของโลกเป็นวิทยาศาสตร์ก็ยังได้ อ่าเป็นพฤติกรรมศาสตร์ก็ได้เพราะรักกันเนี่ยอยู่ไกลยังไงอ้าวอยู่เชียงใหม่คนหนึ่งอยู่สุไหงโกลกก็คุยกันทุกวันแต่คนหนึ่งอยู่เชียงใหม่ด้วยกันหรืออยู่สุไหงโกลกด้วยกันก็ไม่คุยกันอ้าวบ้านติดกันอีกก็ไม่คุยกันอีกแต่บางทีบ้านคนละบ้านก็ไปมาหาสู่กันได้เอาไปอยู่นู่นจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ก็ไปมาเอ้ยมาเจอกันตรงกลางนี่เออเรียกว่ากินข้าวด้วยกันอะไรเนี่ยแต่ไออยู่ไอหมู่เดียวกันบ้านเดียวกันไม่รู้จักไม่สนใจเนี่ยเป็นเป็นพฤติกรรมพื้นๆเลยไม่ได้ห่างไกลจากวิถีชีวิตของเราเลยนะรักกันอยู่ขอบฟ้าขาวเขียว เสมือนอยู่หอแห่งเดียวร่วมห้องใช่ไหมเหมือนอยู่ใกล้กัน ชังกันบ่อแลเหลียวตาต่อกันนะเหมือนขอบฟ้ามาป้องป่าไม้มาบัง เวลาโกรธกันเนี่ยก็ที่ทำงานเดียวเอ่อ partition กั้นนิดเดียวยังไม่คุยกันเลยติดกันแต่แต่ตะโกนก็ได้ยินแล้วนะก็ไม่ได้ไม่คุยกันนะแต่ต่างสำนักงานกันต่าง ที่อยู่ไกลๆนัดมากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวขึ้นรถไฟฟ้ามาเจอกัน เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเหมือนวิถีชีวิตของมนุษย์นี่เขาเปรียบเทียบก่อนเนี่ยบทแรกนี่เปรียบเทียบให้เห็นว่ารักกันชอบกันหรือไม่ชอบกันมันเป็นยังไงนะครับ อีก สักวรรคหนึ่งเขาบอกว่าให้ท่านท่านจักให้ตอบสนอง นบท่านท่านจักปองนอบไว้ รักท่านท่านควรครองความรักเรานาสามสิ่งนี้เว้นไว้แต่ผู้ทรชนโอ้โห ก็คือ สามสิ่งเนี่ยสิ่งดีๆถ้าสิ่งสามสิ่งเนี่ย ถ้าทำแล้วเขาไม่ตอบ สามสิ่งนี้เว้นแหวผู้ทรชนทรชนคือคนไม่ดีนั่นเองเนี่ย ให้ท่านท่านจากให้ตอบสนองคือเราให้เขาเขาก็ให้เราอันนี้คือ พูดตรงๆคนไทยพื้นฐานจริงๆวัฒนธรรมท้องถิ่น นะที่แกงมาก่อนแกงหม้อใหญ่ๆเนี่ยอยู่กันครอบครัวหนึ่งสองสามคนสี่คนพ่อแม่ลูกสองคนทำไมแกงหม้อใหญ่เพราะแกงเสร็จเขาไปแบ่งให้คนอื่น แบ่งบ้านนู่นแบ่งบ้านนี้แบ่งบ้านนี้เห็นไหมแล้วรับรองว่าไอ้หม้อนี้ไม่มีหมดนี่กินได้เป็นเดือน ไม่ใช่บูดนะไม่เดี๋ยวมันจะกลับมาไอ้ที่เราให้ไปเดี๋ยวจะกลับมาอ้าวเราให้แกงไปกลายเป็นน้ำพริกน้ำปลาร้าปลาย่างกลายเป็นเนื้อเค็มหมูเค็มปลาเค็มมานี่ไงนี่ให้ท่านท่านจากให้ตอบสนอง นบท่านท่านจากปองนอบไว้ก็คือนบก็คือไหว้ไหว้เขาเขาก็ไหว้ตอบ ฟังให้ดีนะสองอย่างแล้วให้แล้วก็ให้ตอบไหว้เขาแล้วก็ไหว้ตอบ รักท่านท่านควรครองความรักเรานะรักเขาเขาก็รักเรา แต่สามสิ่งนี้เขาโบราณบอกไว้ ไม่รู้คุณค่าหรอกไอ้สามสิ่งเนี่ย คือคนไม่ดี เว้นสามสิ่งนี้เว้นไว้แต่ผู้ทรชนทุลชนทรชนคนไม่ดีนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาเราดูคนดีไม่ดีก็ดูสามสิ่งนี้ก็ได้ ให้แล้วมันให้ตอบไหมไหว้เขาแล้วไหว้ตอบไหมไม่ใช่ไหว้ไปไหว้ทำเกลืออะไรไหว้ทำไมวะอะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยพวกนี้เป็นคนไม่ดีเออรักเขาเขาไม่รักเราไม่รักเราก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเอออย่าไปสนใจเพราะในโลกนี้มันก็มีอย่างนี้เขาถึงได้เขียนมาแบบนี้อ่าจริงๆเป็นภาษาง่ายๆผมเคยอ่านของ หิโตประเทศเนี่ยของหิโตประเทศของจานักยะอะไรต่างๆเนี่ยที่อาจารย์ เสถียรโกเศศนาคประทีปเขาแต่งพออ่านแล้วก็เออนะในหิโตประเทศเนี่ยก็เอามาแปลงร่างบ้างใน อะไรสมัยโบราณของพระมหากษัตริย์ของ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเขาเรียนกันเขาก็เอามา แปลงเป็นกลอนคนไทยเราชอบโคลงฉันกาบกลอนอยู่แล้วและไอ้กลอนอันเนี้ยส่วนมาก เมื่อก่อนยังไม่พิมพ์ เนี่ยก็ ไปสกัดเป็นหินเนี่ยอยู่แถว วัดโพวัดพระเชตุพนนั่นเนี่ย ใครอยากจะมาดูก็มาลอกไปมาคัดไปแล้วเอาไปปฏิบัติเนี่ยคือเป็นเป็นโรงเรียนแห่งแรกเลยเป็นครูเนี่ย ที่สอนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้มีหนังสือเล่มหนึ่งก็มีอยู่หลายร้อยกว่าบทเหมือนกัน ผมก็ลอกเลาะคัดคัดเอามาพอที่จะ อธิบายได้แล้วก็เอาไปปฏิบัติได้นะครับให้ท่านท่านจะให้ตอบสนองนบท่านท่านจากปองนอบไว้ รักท่านท่านควรครองความรักเรานะสามสิ่งนี้เว้นไว้แต่ผู้ทรชนท่านก็เอาไปดูนะครับเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะอาจจะมีมั่งไม่มีมั่งก็แล้วแต่ก็อย่าไปคิดมาก อีกวรรคหนึ่งก็บอก แม้นมีความรู้ดังสัพพัญญู มีความรู้มากดุจดังพระพุทธเจ้าเลยสัพพัญญู พิบ่มีคนชูห่อนขึ้นไม่มีใครมา เชิญไปทำงานไม่มีใครเข้ามาเอาไปขยายผลไม่มีใครเข้ามาชวนไปร่วมงานด้วยพิบ่มีคนชูห่อนขึ้นไม่มีใครอุ้มชูไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีรายการให้ออกอะไรเงี้ยฮะ หัวแหวนค่าเมืองตรูตาโลก ทองบ่อรองรับพื้นห่อนแก้วมีสี อ้าวแหวนหัวแหวนเนี่ยโอ้โหงามแต่ไม่มีทองมารองรับก็ไม่มีประโยชน์นะฮะหัวแก้วจะสวยเป็นเพชรเป็นอะไรเป็นพลอยแต่ถ้าเกิดไอ้ที่มารองรับเป็นสังกะสีเป็นตะกั่วก็ไม่มีประโยชน์หรือเป็นทองเหลืองก็ไม่ดูไร้ค่าต้องมีทองมารองรับมันจะ ควรกัน นี่ก็คืออะไร ก็คือสมน้ำสมเนื้อผู้หญิงผู้ชายแต่งงานก็กิ่งทองใบหยกอะไรต่างๆเนี่ย สมกันยังกับอะไรต่างๆเนี้ยเนี่ยเขาก็จะเปรียบเทียบไป เพราะฉะนั้นคน มีความรู้เยอะมากแต่ไม่มีคนมา อะไรใช้งานไม่มีคนมาจ้างไม่มีคนมาเชิญไปอยู่ไม่มีไม่มีคนเขาหางานให้ทำก็มีประโยชน์ก็เหมือนขงเบ้งในเขาโงลองกังอ่ะมีความรู้โอ้โหเยอะแยะถ้าเราปีไม่ไปเชิญมา ขงเบ้งก็ไม่มีใครรู้จักทั้งโลก แต่พอเอิญมีคนไปเชิญมาเจียงซางอยู่ในป่าเขาถ้าฮ่องเต้นะไม่เชิญมาคนก็ไม่รู้จักเจียงไท่กงหรือเจียงซางแต่เพราะคนทั้งโลกรู้จักเพราะมีความรู้แต่ได้แสดงโอกาสได้แสดงแสนยานุภาพได้แสดงศักยภาพที่ตัวเองมีก็เหมือนนักร้อง ร้องดีๆก็ต้องไปประกวดตามงานวัดงานวาแล้วคนแมวมองไปเห็นว่า หมามองไปได้ต้องแมวมองแมวมองเห็นแล้วก็เออไอ้นี่ใช้ได้ดีเกิดเนี่ยไปดูนักร้องลูกทุ่งลูกอะไรต่างๆเนี่ยสมัยก่อนไปดนตรีไปเล่นตามต่างจังหวัด เขาก็คว้าได้ตรงนู้นคนตรงนี้คนหนึ่งเพราะนั้นหัวหน้าวงหรือคนเก่งๆเขาก็จะมอง พูดถึงพวกมองดาราเนี่ยก็ต้อง เขาก็มองคมอ่ะมองอะไรแล้วเขาทะลุเลยอย่างที่อาจารย์ชลธีธารทองท่านมองสายัน ที่อยู่เด็กปั๊มน้ำมันเนี่ยเห็นแล้วเอ๊ะไอ้นี่ร้องดีนี่ลองเอาเพลงไปร้องหน่อยดังเลยตั้งแต่นั้นมาทั้งอาจารย์ชลธีสายันก็ดังด้วยกันทั้งคู่เลยเห็นไหมก็คือจังหวะมันไปโป๊ะเจ๊อาจารย์ชลธีเล่าให้ฟังว่าเออก็อยากจะไปอยู่ท้องไร่ท้องนาแล้วไม่เอาแล้วกลับไปแล้วไล่มงไล่มันที่โคราชก็ให้เพลง พี่เป้าไปสองเพลงสามเพลงมั้งแล้วก็ดังดังคนก็ก็ไปเชิญกลับมาใหม่ <laughs> อาจารย์กลับมาแต่งเพลงดีกว่าไปปลูกมันขายก็กลับมาก็โด่งดังเลยเขียนเพลงอะไรก็ดังไปหมดเนี่ย คือคนเรามีความรู้นะมีอะไรต่างแต่ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีคนสนับสนุนแล้วนักร้องเวลาดังๆก็มักจะลืมไปที่ดังได้เพราะมีคนสนับสนุนมีคนเขา จัดการให้มีคนเขาแนะนำให้เนี่ยก็ต้องไม่ลืมบุญคุณเพราะว่าสิ่งต่างๆในโลกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้มันมีปฏิสัมพันธ์มันมีความผูกพันกันหลายๆด้าน เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมอย่าลืมว่าเรามายังไงมาจากไหนแล้วเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเราก็ต้องตอบแทนพระคุณเขานะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังโคลงโลกนิติเนี่ยฟังไปเพลินๆแล้วก็เอาไปนั่งคิดพินิจพิจารณาดูนะครับ มันเป็น เขาเรียกว่าไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้เตี้ยจนติดดินสามารถที่คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราเราท่านๆเนี่ยน้อมนำไปเป็นข้อคิดนำไปปฏิบัติได้ก็จะเป็นความสุขนะครับ อีกสักบทหนึ่งเขาบอกเจ็ดวันเว้นดีซ้อมดนตรี อักขระห้าวันหนีเนิ่นช้าสามวันจากนารีเป็นอื่น วันหนึ่งเว้นล้างหน้าอับเศร้าสีหมอง หมายความว่าไงเจ็ดวันเว้นซ้อมดนตรีก็คืออะไรที่มัน ไม่ได้ทำบ่อยๆมันจะลืม เนี่ยอักขระห้าวันหนีเนิ่นช้าไม่ได้อ่านหนังสือนานๆก็โอ๊ยจำไม่ได้แล้วเรื่องนู้นเรื่องนี้เป็นยังไง ไม่ได้ซ้อมดนตรีอ่าสังเกตดนตรีจะมีคอนเสิร์ตจะอะไรต่างๆเนี่ยเขายังต้องมาซ้อมกันรวมวงซ้อมกันเลยเพราะว่ามันลืมได้เหมือนกันใช่ไหมสามวันจากนารีเป็นอื่น อันนี้ก็ยังสงสัยอยู่ไม่รู้ว่าผู้ชายเป็นอื่นหรือผู้หญิงเป็นอื่นสามวันจากนารีเป็นอื่น เนี่ยความมุ่งหมายเขาก็ไปตีความนะผู้หญิงก็บอกว่าผู้ชายเนี่ยเป็นอื่นไอ้ผู้ชายก็บอกว่าผู้หญิงเป็นอื่นนะฮะสามวันจากนารีเป็นอื่นนะฮะวันหนึ่งเว้นล้างหน้าอับเศร้าหมองสี วันหนึ่งไม่ล้างหน้าไม่ต้องวันเนี่ยท่านไม่ได้ล้างหน้าเช้าเดียวเลยก็แย่แล้วไม่อยากออกไปเจรจาต้าอวยกับใครเขาแล้ว สรุปแล้วไอ้บทนี้ก็คือ อ่าต้องพยายามทำบ่อยๆไม่ว่าจะอ่านหนังสือไม่ว่าจะซ้อมดนตรีไม่ว่าจะทำกิจการไง ตรงนี้เขาสมมุติขึ้นมาเฉยๆว่า สามสี่ กรณีนี่แต่จริงๆแล้วกรณีมีเยอะนะครับ ท่านขับรถก็ต้องขับทุกวันท่านพูดก็ต้องพูดทุกวันท่านทำงานช่างซ่อมก็ต้องซ่อมทุกวันเนี่ยถ้าไม่ได้ซ่อมนานๆมันก็ลืมนะฮะเพราะฉะนั้นทำบ่อยๆเพราะทำบ่อยๆเนี่ยทำให้ไม่ลืมเพราะไอ้สมองเราเนี่ยมันมีเส้นไฟฟ้าของมัน ทำบ่อยๆก็จำเหมือนเราไปที่ยากๆสักที่หนึ่ง ให้ Google นำไปอ่ะพอไปหนักๆก็สองวันสามวันไปที่ทำงานใหม่เดี๋ยวก็จำได้จำได้โดยไม่ต้องใช้อะไรเลยมันสมองเรามันก็จำแต่พอหายไปสักสิบปีแล้วมาใหม่อันนี้ท่านจะลืมแล้ว ลืมแล้วเอ๊ะมันยังไงวะมันไปซอยไหนซอกไหนจำไม่ได้แล้วบางคนกลับไปบ้านเกิดตัวเองห้าปีสิบปีเนี่ยจำร้านรวงจำอะไรไม่ได้แล้วนั่นคือระยะมันทอดยาวเกินไป นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็แค่ สามสี่ วรรคที่เอามาพูดกันก็เป็นประโยชน์ตามสมควรแล้วครับเดี๋ยวต่อไปก็จะมาเล่าสู่กันฟังสำหรับวันนี้ก็คงจะ มีแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู่ ไม่รู้พระคุณแผ่นดินหากทางไม่ทำลาย